ลงรูปพวงมาลัยแล้วก็เหมือนแบบพ่อป๊าประมาณเนี้ยค่ะคืออะไรยังไงคะ
ค่ะ คุณพ่อเสียค่ะแต่ว่าจริงๆไม่ได้อยู่กับคุณพ่อมานานแล้วค่ะ
อืม อืมเป็นอะไร
20กว่าปีแล้วค่ะก็
เป็นอะไรเสียคะ
จริงๆก็ล้มลงไปแล้วก็โรคคนแก่ค่ะ
อืมอายุท่านอายุเท่าไหร่คะ
60กว่าค่ะ
อืมอืมอืมจริงๆพี่หนิงได้ใกล้ชิดกับท่านมากแค่ไหนครับเหมือนไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วอะไรเงี้ย
จริงๆกับคุณพ่อไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วไม่ได้อยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ถ้าจำได้ตั้งแต่7
อืม
ขวบนะคะแต่ก็คือยังไงก็แล้วแต่ถึงไม่ได้อยู่ด้วยกัน
อืม
คนเป็นพ่อก็คือความรู้สึกก็คือพ่อเราก็เสียใจก็คือเสียใจที่สุดแล้วอะค่ะ
อืมได้เห็นเหมือนลงว่าน้องก็เสียใจด้วย
ใช่ก็ทุกคนก็ไม่มีใครได้อยู่ด้วยแต่ทุกคนก็รับรู้ว่านี่คือพ่อแล้วพอรู้ว่าเขาเสียคืออย่างที่บอกว่ามันจากกันเหมือนจากเป็นมันก็เสียใจอยู่แล้วแล้วพอมันรู้ว่าจากตายมันก็เสียใจอะค่ะ
อืมพี่หญิงได้เสียใจหรือเสียดายไหมคะที่ไม่ได้ดูแลท่านในวันที่ท่านจะไปหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้แน่นอนที่สุดแหละในฐานะของคนเป็นลูกอะนะคะแต่ว่า โดยทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยเราก็จะพูดกับน้องพูดกับคนที่แบบมาปลอบใจเราบอกว่า คนที่เสียไปแล้วแล้ววันนี้เราเสียใจเราก็ต้องรู้ว่าเราเสียใจแค่ไหนแต่ที่สำคัญที่สุดคนที่ยังมีชีวิตอยู่ยังเป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นบุพการีของเรา คนใดคนหนึ่งก็แล้วแต่ของใครก็แล้วแต่ที่ยังอยู่เนี่ยพยายามดูแลเขาให้ดีที่สุดถ้าเรามีโอกาสได้คืออย่างของหนิงเองหนิงโชคร้ายตรงที่หนิงไม่มีโอกาสที่จะได้ดูแลคุณพ่อเพราะว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะอือฮะแต่ถ้าคนไหนที่แบบมีโอกาสได้อยู่ด้วยกันให้ดูแลเขาให้ดีที่สุดแล้ววันหนึ่งที่เวลาเขาไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจว่าเราไม่มีโอกาสทำอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเรื่อง เรื่องนี้กระทบกระเทือนจิตใจคุณแม่ยังไงบ้างไหมคะ
สำหรับคุณแม่หนิงคงไม่ได้มีอะไรเพราะว่าก็หย่ากันตั้งเกือบ30ปีแล้วอะค่ะแต่ว่าคุณแม่ก็เป็นคนที่น่ารักมากคือลูกจะไปงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คุณแม่ก็พร้อมที่จะเดินไปด้วยเดินไปเป็นเพื่อนทั้งที่แบบ ในส่วนของท่านเองเนี่ยความสัมพันธ์ของท่านคือท่านยุติกันนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดเป็นเขาเรียกว่าเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการนำพาเราไปกราบศพเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการ
ก็ไม่ได้คุยกันแล้ว
บอกว่าจะต้องทำบุญยังไง คือเขาเป็นผู้ใหญ่เขาก็จะรู้ประเพณีว่าจะต้องทำไงเราก็ยังไม่รู้ประเพณีเพราะว่ายังไม่เคย มีใครที่แบบว่าใกล้ตัวแล้วเราเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็จะคอยจัดการให้ทุกอย่างต้องบอกว่า ประเสริฐที่สุดเลยคือคุณแม่
พี่หนิงขออนุญาตถามถึงเคสนี้อย่างสมมติว่าท่านเสียเนี่ยแล้วเรื่องแบบมรดกหรืออะไรจะมีปัญหากับทางโน้นหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ
อ๋อไม่มีหรอกค่ะเพราะว่าก็ไม่น่าจะมีอะไรตรงนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอทางเราเองเราก็อยู่ของเราในครอบครัวของเราเองคุณแม่แล้วก็น้องๆ4คน5คนในครอบครัวกันอย่างนี้มานานแล้วแล้วเราก็ไม่ได้ มีอะไรที่เราจะต้องไปยุ่งอะไรกับทางนู้นนะคะ
อืมตอนนี้ก็ดูแลคุณแม่ปกติ
โอ้ที่สำคัญตอนนี้คือดูแลคุณแม่ให้ดีที่สุดตอนนี้คือที่ผ่านมาก็ว่าเราก็ทำที่สุดแล้วแต่ตอนนี้มันต้องที่สุดของความที่สุดยิ่งกว่าที่สุดอีกอะไรเงี้ยค่ะ
คุณแม่แข็งแรงไหมคะตอนนี้
ก็แข็งแรงนะคะก็ยังแบบยังเปรี้ยวอ่ะยังไปไหนมาไหนกับเราได้ยังทำทุกอย่างพร้อมเราได้อะไรเงี้ยแต่อาจจะแบบว่าอายุเริ่มเยอะคืออาจจะช้าลงกว่าเมื่อก่อนอะไรเงี้ยแต่
ก็มีอะไรวิ่งจับหลานได้
ยังมีแรงวิ่งจับหลานได้